จริตจิตใจของท่านผู้ใดชอบทำบทใด ก็นำธรรมบทนั้นเข้ามาบีบบังคับความคิดความปรุงยุ่งเหยิงวุ่นวายภายในใจซึ่งมันก่อไม่มีเวลาหยุดด้วยคำบริกรรมมีพุทโธเป็นต้น เอากันอย่างหนักคือพุทโธต้องทียิบด้วยสติบังคับตลอดเวลาต่อสู้กับความคิดความปรุงของกิเลสที่มันจะลากทะเลถลายออกไปสู่ กงจักรให้มันเผาต่อไปทางนี้ก็รั้งเอาไว้ห้ามเอาไว้ด้วยพุทโธ เอาพุทโธบังคับเข้าไปสติจดจ่อเข้าไป เห็นความทุกข์กันมากในตอนนี้สำหรับผู้บำเพ็ญภาวนา เพราะจิตที่มันเคยชินคล่องตัวด้วยความคิดความปรุงอันเป็นวัฏจักรนั้นมันมีกำลังมาก ความคิดความปรุงซึ่งเป็นทางของมรรคเป็นทางของอรรถของธรรมคือคำบริกรรมพุทโธพุทโธนี้มีกำลังน้อย สติก็มีกำลังน้อยจึงต้องได้ฟาดฟันหันแหลกกันถึงขั้นเอาเป็นเอาตายในขั้นเริ่มแรกนี้ คือบังคับจิตไม่คิดออกไปสู่ทางของกิเลสให้คิดเช่นพุทโธพุทโธนี้เป็นความคิดความปรุงทางมรรคที่จะทำจิตใจให้สงบเยือกเย็นไปโดยลำดับเราก็หนักคำบริกรรมนี้ด้วยสติบีบบังคับนี่เรียกว่าหนักตรงนี้ล่ะ ผู้ฝึกหัดอบรมภาวนาเช่นพระเจ้าพระสงฆ์ท่านไปอยู่ในป่าในเขา ท่านหนักตอนนี้ในเบื้องต้น <coughs> ต้องเอากันอย่างหนักเพราะกิเลส มันกระแสรุนแรงมากคิดปรุงตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับไม่มีคำว่าอิ่มพอจะ ระงับได้ในเวลาหลับเท่านั้นนี่คือพลังของกิเลสที่มันทำงานด้วยความคิดปรุงอย่างคล่องตัว <coughs> ทีนี้เราพูดผู้บำเพ็ญที่จะ แก้กิเลสประเภทเหล่านี้ต้องแก้ด้วยการต่อสู้กันโดยทางภาวนา บังคับจิตให้อยู่กับพุทโธอย่างหนาแน่น ไม่สติเผลอไปไหนเอาทุกข์ก็ทุกข์เป็นก็เป็นตายก็ตาย ให้เห็นกองไฟกับน้ำที่กำลัง ชะล้างกันให้สงบเวลานี้ ไฟคือกิเลสมันถูกปรุงออกไปมากน้อยเป็นเรื่องก่อไฟเผาตัวเรา น้ำได้แก่คำบริกรรมภาวนามีสติเป็นเครื่องบังคับอยู่เสมอ แล้วชะล้างลงไปชะล้างลงไปเทลงไป นานเข้านานเข้า ความฟุ้งซ่านรำคาญที่ถูกน้ำคือคำบริกรรมนี้หนักแน่นเข้าไปทุกวันก็ อ่อนตัวลงมาเข้าสู่ความสงบ พอจิตมีความสงบด้วยอำนาจแห่งคำบริกรรมซึ่งเป็นน้ำดับไฟชาล้างลงไป จิตมีความเย็นขึ้นมา ทีนี้ ข้าศึกคือความคิดปรุงต่างๆนั้นสงบตัวลงไปสงบตัวลงไป ในขณะที่ข้าศึกคือความคิดปรุงสงบตัวลงไปความทุกข์ความยุ่งเหยิงวุ่นวายซึ่งมันก่อขึ้นมาจากความคิดนั้นก็สงบตัวลงไป ความคิดปรุงทางด้านอรรถด้านธรรมคือพุทโธพุทโธเป็นต้น หนักแน่นเข้าโดยลำดับความสงบร่มเย็นก็ปรากฏขึ้นมาภายในใจ พอจิตนี้สงบความร่มเย็นปรากฏขึ้นมาความสุขปรากฏขึ้นมาความแปลกประหลาดปรากฏขึ้นมาพร้อมๆกันต่อจากนั้นทำไม่หยุดไม่ถอยความสงบนี้จะมีพลังมากขึ้นแล้วเห็นคุณค่าแห่งความสงบของใจทั้งเห็นคุณค่าแห่งความฟุ้งซ่านของใจที่กิเลสลากถูไป ก็พอฟัดพอเหวี่ยงกันไปพอเห็นทั้งโทษแห่งความวุ่นวายที่กิเลสฉุดลากไปเห็นทั้งคุณแห่งความสงบที่ทำยับยั้งหรือฉุดลากจิตเข้ามา ปรากฏเด่นชัดเป็นความสงบเย็นใจ นี่เบื้องต้นเป็นอย่างนี้